ลัคนาราศีตุลพบ หกสิบห้า วันจากนี้ ได้โชคแบบบิ๊กบิ๊กดวงดีถึงสามต่อ จะมาจากสิ่งไหน เรามาดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้ครับ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปรายเดือนของเดือนสิงหาคมนะครับ หน้าปกแบบนี้จะดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังฝากไว้ที่มุมขวาบนแตะเข้าไปฟังได้ หรือจะฟังต่อจากคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ และด้วยความที่ดวงดีมากครับ อาจารย์ก็เลยได้ทำคลิปดาวพุธย้ายครับ เจาะลึกแบบละเอียดครับ เรียกว่าที่ผ่านมาดวงดีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ดีอยู่ครับ และอนาคตก็ดวงดีต่อไปครับ เพราะดาวพุธอยู่ในเรือนลาภะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเลยนะครับ โอ้โห อีกสองเดือนก็ว่าได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นยินดีด้วย แล้วที่บอกว่าดีสามเด้งสามต่อคืออะไร เพราะดาวพุธครับ ไม่ได้มาเปล่าๆครับ เขามาพร้อมกับตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ครับ คือราชาโชค มหาจักร และณละอุดมเกณฑ์ครับ โอ้โห เรียกว่าสามต่ออย่างแน่นอนครับ เลยบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆครับ และดาวพุธเป็นดาวที่ต้องเกี่ยวข้องกับการพูดเจรจาสื่อสารติดต่อพูดคุย connection ไลฟ์สด การขายการตลาดบัญชีตัวเลขเห็นไหมแปลว่าช่วงนี้คิดจะทำอะไรชาวตุลเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้มากและได้เยอะเห็นไหมเพราะนั้นต้องรีบทำแต่อย่างที่บอกครับว่า ได้จากสิ่งไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับวันที่เกิดด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาเจาะลึกบอกกันให้ละเอียดเลย จะได้ไปตามทางนี้เส้นทางนี้เวนี้ไปได้ดีแล้วก็จะได้ร่ำรวยกันเร็วๆครับ เริ่มที่ลัคนาราศีตุลเกิดวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์คือเกิดหกโมงเช้าวันอาทิตย์นะครับ ถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันจันทร์นั่นเองนะครับ ลูกศรชี้มาแล้วครับ ดาวพุธเป็นสีตามทักษาครับ สีก็คือโชคลาภความสำเร็จความเจริญ โอ้โหแล้วอยู่ในเรือนที่ดีอีก แปลว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภเยอะ ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ เลขที่เกี่ยวกับตัวเรามีเกณฑ์จะออกนะครับ ถ้ามองเป็นในเลขการเสี่ยงโชคเนาะซื้อกับผู้ชาย หรือซื้อใกล้ๆกับ เรียกว่าไปรษณีย์โทรเลขโลจิสติกที่ส่งของอะไรแบบนี้ก็ได้นำมาซึ่งโชคลาภนะครับ ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชค แต่ถ้ามองในแง่การทำมาหากินการใช้ชีวิตคืออะไร ก็ได้จากงานได้จาก ตัวเรานะครับ แปลว่ายิ่งพูดยิ่งรวย ยิ่งเจรจายิ่งสื่อสารยิ่งเดินทาง ดาวพุธมาจากเรือนสุภะก็ตั้งเป้าสิครับ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ และได้มากและได้เยอะนี่แหละครับ เป็นตัวจำแนกเลย วันเกิดเนี่ยถ้าเป็นสีนี่คือมาง่ายและมาเยอะแล้วยิ่งเป็นสีต้องทำดีพูดดีดาวพุธเป็นดาวพูดใช่ไหมพูดบวกเจรจาบวก อย่าไปพูดส่อเสียด อย่าไปพูด จาไม่สุภาพนะครับอย่าไปให้ร้ายใครเนี่ยเห็นไหมก็จะยิ่งได้ดิบได้ดีและได้อุดมเกณฑ์เพราะว่ามากมายเป็นกอบเป็นกำครับโอ้โหดีสุดๆใครเกิดวันอาทิตย์คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้โปรเจกต์จะทำอะไรนะรีบทำเลยนะครับจะได้ประสบความสำเร็จและดาวพุธนี้ยังเป็นเล็งกับดาวเสาร์คู่สมพลอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เห็นไหมครับก็เป็นคู่ธาตุน้ำไหลลื่น แล้ววันที่สิบแปดสิงหาคมดาวอังคารคู่ศัตรูดาวพุธก็ย้ายออกอีกโอ้โหมีแต่เรื่องราวดีๆครับแต่ก็อยากจะฝากนะครับว่าให้รีบทำตั้งแต่ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้ถึงวันที่สิบสิงหาช่วงเวลานี้ดาวพุธเดินหน้าจะได้ง่ายได้เร็วและได้เยอะถ้าสิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยดาวพระองศาเดินถอยหลังวิปริตครับแปลว่าจะได้ ได้ยากจะเหนื่อยเยอะเห็นไหม แล้วต้องไปทำอีกทีหนึ่งก็ได้ดีอีกทีหนึ่งก็คืออะไรสามสิบเอ็ดสิงหาถึงยี่สิบแปดกันยาเลยเห็นไหมจะเป็นสามจังหวะสามเฟสดังนี้นะและสิบเอ็ดถึงสามสิบสิงหาควรทำยังไงครับพระองศาก็ไปพูดเรื่องเก่าๆสินค้าเก่าๆงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆครับไปดีลไปติดต่อครับจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าครับนี่คือเทคนิคเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำตามนี้ดีแน่นอนครับโฟกัสตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเกิดวันจันทร์ครับดาวพุธเป็นเดชเลยนะครับเป็นทั้งเดช ราชาโชคมหาจักรอุดมเกณฑ์และลาภะโอ้โหอันนี้ก็ perfect แปลว่ามีเกณฑ์จะได้มากแล้วได้เยอะนะครับถ้าไม่ได้มีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะในตอนเกิดเนี่ยนะโอ้โหลุยเลยนะครับจังหวะแบบนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองงานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพบความสำเร็จได้ไปติดต่อพบกับคนระดับบิ๊กบิ๊กระดับสูงสูงผู้บริหาร ซี อี โอ ถ้าเป็นทหารก็ยศพันเอกนายพลอะไรขึ้นไปไปคุยเลยนะครับ หรือมีการแข่งขันมหาจักรคือการแข่งขันแล้วจะยิ่งใหญ่ราชาโชคคือมีเมตตามหานิยมยิ่งพูดยิ่งได้ยิ่งเจรจายิ่งดียิ่งเดินทางยิ่งไปได้ไกล นะครับออนไลน์ยิ่งรุ่งเออโอ้โหโดดเด่นมากครับ ทำเลยนะจะยิ่งดีมากๆเลยนะแปลว่ามีเกณฑ์จะได้มากได้เยอะเน้นได้จากการทำงานเป็นหลักนะครับลุยครับไหนใครเกิดวันจันทร์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะจะทำอะไรนะครับ ต่อไปเกิดวันอังคารครับดาวพุธเป็นอายุตามทักษะดาวอายุเป็นลาภะราชโชคมาจากอุดมเกณฑ์โอ้โหนี่ดีมากนะเพราะนั้นต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วเอาร่างกายตัวเราไปทำงานเยอะๆก็จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเสี่ยงโชคก็เลขอยู่กับอายุเราสิครับจะออกนะครับดีมากหรือเป็นทำงานไปติดต่อกับคนใหญ่ๆโตๆไปสัมพันธ์กับคนมีอายุมากกว่าอะไรพวกนี้จะดีสุดๆเลยนะครับ หรือ พูดจาเปิดช่องทางการตลาดการคุยเนี่ย เปิดด้วยเรื่องสุขภาพครับ การดูแลสุขภาพที่ดีทำยังไงทำไมสุขภาพดีจังหน้าตาดูเด็กจังโอ้โหเดี๋ยวเขาก็เปิดใจทีนี้ขายของอะไรก็จะง่ายครับเห็นไหมคือใช้อะไรที่เกี่ยวกับอายุทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับบางทีตรงนี้มันกว้างแต่ถ้าอยากให้ แคบๆเจาะลึกไปเลยเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกับอาจารย์เกตเทวาครับจะได้โฟกัสได้ว่าอายุแบบไหนนะครับแต่นี่คือภาพรวมเอาไปแนวอายุก่อนก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ต่อไปเกิดพุธกลางวันพุธกลางวันคือเกิดหกโมงเช้าของวันพุธถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันพุธเท่านั้นนะครับก็คือเป็นบริวารครับบริวารถ้ามีลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องทำเลยครับลูกน้องจะทำได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะได้ถึงสามตำแหน่งลูกน้องก็จะทำยอดถล่มทลายนะครับโอ้โหเรียกว่าได้แบบเบิ้ลๆได้แฮตทริกกันเลย triple กันเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เน้นทำเองไปเลยสิครับดาวพุธเป็นดาวตัวเองอยู่แล้วก็ทำเลยจะมีโชคมาช่วยจะแข่งขันประสบความสำเร็จและได้มากมายอุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยและระวังจะอ้วนด้วยนะครับตรงนี้ น้ำหนักจะเกินโอ้โหจะกินดีอยู่ดีมากเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมเพราะนั้นถ้าเรารู้เราลงมือทำตามนี้นะทำเองก็ได้หรือถ้าเสี่ยงโชค อ่าซื้อกับคนอายุน้อยกว่าหรือถ้าไม่เจอ เลขที่เกี่ยวกับลูกเรา ลูกบอกเลขอะไรไปหยิบนะครับนี่ผมมีเคสนะครับไปดูในช่องออนไลน์ ลูกยังเด็กอยู่ยังพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ทำ ทำตัวเลขให้จับอะครับปรากฏจับมา หนึ่งหนึ่งออกตรงเลยครับโอ้โหนี่ก็ได้เหมือนกันแสดงว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะเกิดวันพุธกลางวันอะไรแบบนี้นะหรือเราก็ต้องทำอะไรสไตล์เนี้ยเกี่ยวกับเด็กๆหากินหรือทำอาชีพเกี่ยวกับเด็กๆลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเสี่ยงโชคซื้อกับเด็กหรือเลขเกี่ยวกับเด็กๆหรือถ้าเป็นเทพเลยกุมารไงไอ้ไข่ไงเนี่ยได้เลขจากตรงนี้มูสายนี้เลยนะครับแล้วจะรวยครับได้ถึงสามเด้งถูกได้สามต่อเลยนะเลขหน้าเลขหลังเลขเลข เลขกลางเลขอะไรอีกอะโอ้โหมีสิทธิ์ที่จะถูกได้เยอะแยะแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบทำครับลุยตามนี้เลยครับโฟกัสด้านล่างนี้นะร่ำรวยแน่นอนนะครับ ต่อไปเกิดวันพุธกลางคืนครับ พุธกลางคืนก็คือเกิด สิบแปดนาฬิกาของวันพุธถึงตีห้าสิบเก้าของเช้าวันพฤหัสบดีครับ ดาวพุธเป็นอุตสาหะเนี่ยถ้าใครฟังถึงจะรู้จะเข้าใจแล้วอุตสาหะแปลว่าอะไรต้องขยันต้องเหนื่อยต้องมีวิริยะความเพียรพยายามสูงเห็นไหมแปลว่าทำเท่าเดิมมีสิทธิ์ได้นิดเดียวได้ไม่เยอะแต่ถ้าคนที่เขาได้เป็นเดชเป็นสีเนี่ยโอ้โหเขาได้เยอะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะนี่คือความแตกต่างแต่ขอให้บอกเถอะอยู่ในเรือนดีๆลาภะได้ถึงราชาโชคมาจากอุดมเกณฑ์แปลว่าทำเยอะๆยิ่งเหนื่อยเหนื่อยใช้ตัวแทบขาดก็ย่อมต้องเหนื่อย พูดเยอะๆ present เยอะๆลุยเยอะๆจะประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอนนะเน้นเกี่ยวกับงานหรือถ้าเสี่ยงโชคก็เลขที่เกี่ยวกับงานเราบัตรพนักงานออฟฟิศเราเลขที่เท่าไหร่ซื้อที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยกับผู้ชายมีเกณฑ์จะถูกนะครับและถ้าใกล้น้ำด้วยก็ยิ่งดีเพราะพุธกับศุกร์ตอนนี้อยู่ด้วยกันได้คู่ธาตุน้ำนะครับเห็นไหมเพราะนั้นต้องมีอิทธิบาทสี่นะ ฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาทำตามนี้รับประกัน ร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นวันพฤหัสบดีที่เกิดหกโมงเช้าวันพฤหัสถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันศุกร์นะครับ ดาวพุธเป็นมนตรีครับมนตรีแปลว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับเข้ามาเจรจามาติดต่อเรานะครับทำให้เราเนี่ยได้งานแล้วได้เงินได้โชคได้ลาภเสี่ยงโชคก็ซื้อกับคนอายุมากกว่าคนแก่ๆที่เป็นผู้ชายอะไรแบบนี้แล้วใกล้น้ำด้วยก็จะยิ่งดีถ้ายังไม่มีเข้ามาเราเนี่ยครับต้อง active เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเอ่ยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องผู้สูงวัยสูงอายุกว่านะไปนำเสนอผลงานดีๆกับคนใหญ่ๆโตๆครับไปเลยครับไปเจรจากับเขาไปพูดกับเขาไปสร้างสังคม connection กับเขาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆตามมาแล้วบอกเลยว่าท่านได้เนี่ยมีเกณฑ์ได้มากและได้เยอะครับพวกมนตรีแสดงถึงความยิ่งใหญ่ครับอ่าหรือคิดแบบผู้ใหญ่ไปเลยนะช่วงนี้อย่าไปท่องไปเที่ยวอะไรเลยเน้นทำมาหากินเลยจะรวยมากนะครับตรงนี้ ต่อไปครับเกิดวันศุกร์ครับ วันศุกร์เนี่ยก็คือหกโมงเช้าวันศุกร์ถึงตีห้าเช้าวันเสาร์นะครับ ดาวพุธเป็นมูลละโอ้โหมูลละก็มูลค่าค่าตัวตอนนี้เราจะเพิ่มเราจะขึ้นเงินเดือนรายได้ฟรีแลนซ์อะไรต่างๆจะมีคนมาติดต่อ ให้งานให้เงินเราก็ได้นะครับสองได้มรดกอ่าถ้าจะมีมรดกก็จะได้จังหวะนี้สามได้เกี่ยวกับอะไรบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ แปลว่าใครทำเกี่ยวกับด้านนี้นะ บ้านคอนโดที่ดินอสังหาให้เช่าให้ซื้อขายมือหนึ่งมือสองโอ้ยรุ่งเรือง นะครับเข้ามาแบบรัวๆได้ถึงสามต่อโอ้ถ้ามีหลายที่เนี่ยได้เยอะเลยนะครับ รีบลุยรีบทำนะครับอันนี้จะดีมากๆโอ้โห พูดง่ายๆว่าเจรจาแล้วจะมีโชคนะครับหรือช่วงนี้ระวังอ้วนครับมีเกณฑ์จะมี อุดมสมบูรณ์ได้กินแต่ของดีๆครับก็อ้วนเหมือนกันนะหรือเบาหวานไขมันจะมาดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้ สุดท้ายครับ นี่เลยครับเกิดวันเสาร์ครับดาวพุธเป็นกาลากินีแต่เดี๋ยวก่อนครับกาลากินีอยู่ในเรือนดีครับลาภะของตำแหน่งราชาโชคมาจากอุดมเกณฑ์นี่เรียกว่ายังได้อยู่นะแต่มีเงื่อนไขดังนี้ครับหนึ่งต้องเกิดอีกที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งสิครับเช่นเกิดกรุงเทพไปทำแถวปริมณฑลหรือทำเชียงใหม่ไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับสองเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างครับไม่ต้องทำตรงมากครับจะดีครับหรือเกี่ยวกับทางด้านการแก้ปัญหาครับตกแต่งต่อเติมฟื้นฟูช่างซ่อม บำบัด consult ที่ปรึกษาเนี่ยได้หมดนะครับ แล้วก็ทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆ กาลกินีเนี่ยดีต่อคนทำออนไลน์เพราะไม่ได้เจอหน้ากันนะครับเห็นเลยว่าจะโดดเด่นเพราะยังไงก็ได้โชคได้ลาภหรือไปทำอะไรที่เขาไม่ทำอ่ะ เนี่ยบางคนนะครับไปทำดูดซ่วมแล้วรวยขายขยะแล้วรวยเอาขยะมา renovate เอาของที่ไม่ใช้มาทำให้มันมีมูลค่าเนี่ยโหได้หมดเห็นไหมกาลีก็ดีได้นะครับถ้าดูกับอาจารย์เกตเทวามีทางออกมีทางแก้ให้อย่างแน่นอนแต่ต้องยอมรับก่อนว่าต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ต้องทำซ้ำๆย้ำๆย้ำๆทำเป็นสิบรอบคนอื่นเขาทำสองรอบสามรอบเสร็จของเราอาจจะห้า เจ็ด สิบ ยี่สิบต้องทำนะครับช่วงเวลาแบบนี้นะยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นและจะได้สำเร็จเท่าคนอื่นครับนี่แหละคือพื้นดวงเรานะให้เป็นแนวทางโฟกัสในตามที่บอกเนี่ยจะได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ นี่เป็นภาพรวมดาวจรครับ จะได้มากได้น้อยจริงๆหรือจะให้แม่นยำให้ละเอียดเนี่ยนอกจากวันที่เกิดก็ดูดวงดาวตอนเกิดอีกนะครับมันมีหลายปัจจัยครับถ้าอยากจะรู้กันจริงๆนะครับอาจารย์เกตเทวารับดูดวงแบบเจาะลึกละเอียดละเอียดทำตามลูกศรครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าและทำตามที่ ไลน์บอกครับรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาเรียกว่าไวแบบสุดๆเลยนะครับตรงนี้เพราะอาจารย์ full time อ่าแล้วถ้าใครอยากฟังต่อให้จบยินดีเลยครับเพราะอาจารย์จะบอกว่าที่แม่นๆละเอียดละเอียดเนี่ยดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยิ่งมีภาพเฉลิมดวงชะตาอีกก็เป็นภาพรูปดวงเราเองนี่นะครับมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบ จัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ